มีหลายคนที่กลัวผีแต่ก็ชอบดูชอบฟังเรื่องผีนะก็หาทำแล้วก็จิตหลอนไปช่วงหนึ่งชินจังตอนนี้เนี่ยคืนหนึ่งชินจังแอบได้ยินมิซาเอะเนี่ยดูละครผีอยู่ก็เลยแอบมาดูด้วยพอมิซาเอะมาเจอก็บอกว่าอย่าดูเลยเพราะเดี๋ยวจะไม่กล้าลุกไปฉี่คนเดียวตอนกลางคืนแต่ชินจังเนี่ยก็ดูไปเยอะแล้วล่ะจากนั้นมิซาเอะก็ให้ชินจังไปแปรงฟันเข้านอนก่อนนอนเนี่ยชินจังก็จะต้องไปฉี่ก่อนพอไปถึงห้องน้ำก็ไม่กล้าเข้าไปฉี่เพราะว่ากลัวก็ดันดูเรื่องผีไปนี่ชินจังก็เลยตัดสินใจว่าเออไม่ฉี่ละไปนอนเลยแล้วกันแต่บอกว่าตัวเองเนี่ยนอนไม่หลับเพราะว่านอนกลางวันไปมิซาเอะก็เลยมาเล่านิทานให้ฟังก็เหมือนว่าชินจังเนี่ยจะหลับไปได้นะแต่พอตกดึกเนี่ยชินจังก็ตื่นขึ้นมาปวดฉี่จะไปเข้าห้องน้ำก็ไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำแบบนี้อีกยืนจ้องอยู่นานฉี่ก็จะราดแล้วแต่ก็กลัวเกินกว่าที่จะเปิดประตูเข้าไปฉี่แล้วมันก็มีเสียงครางออกมาจากในห้องน้ำชินจังเนี่ยก็ตกใจมากก็จะวิ่งก็วิ่งไม่ออกเพราะว่าแข็งกลัวสุดขีดเวลาชินจังกลัวนี่มันก็ตลกจังเลยฮะแล้วประตูเนี่ยมันก็เปิดออกชินจังก็เห็นว่าเหมือนมันมีคนอยู่ในห้องน้ำตัวเองเนี่ยก็ตกใจก็รีบวิ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือฮิโรชิที่เมากลับมาแล้วก็ไปอ้วกในห้องน้ำชินจังเนี่ยไม่ทันดูให้ดีก็รีบวิ่งไปหามิซาเอะก็ไปเจอสภาพมิซาเอะแบบนี้ก็ตกใจอีกก็ฉี่แตกรดกางเกงไปเลยสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนกางเกงใหม่มิซาเอะเนี่ยก็บอกว่าต้องมาร์กหน้าใหม่อีกแล้วชินจังก็เลยขอว่าดึกแล้วก็อย่ามาร์กหน้าสิทำให้คนอื่นเขาตกใจหมดเลยด้วยความที่กลัวคืนนั้นเนี่ยชินจังก็เลยไปขอพ่อนอนด้วยนี่แหละอยากดูนักเรื่องผีๆตอนนี้มีชื่อว่ากลัวจนนอนไม่หลับ